อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ สาวบาได มองหลายเวทเวท เดินทางไป งานอีสานเกี้ยวเควสติวัลตอนนี้เราอยู่ สนามบินครับผม วันนี้เราอยู่กับจอม
เราจะดูครับ
จอม อ่านะครับพี่เก็บบิลล่าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นอะไรบ้างครับ
เราจะไปสนุกกันที่อีสานเขียวนะคะ
อ่าลูกเอ๋ครับพี่เก็บครับ ครับผม เดี๋ยวเราคอยพบดีในสนามบินอีกรอบนะครับ เจอกันครับ ไปไหนพี่วันนี้
พอดี รู้สึกว่า พอดี South Paradise เขา South Paradise เขาไปเล่นที่อีสานเขียว ผมอ่าหลวงรัฐก็หลงชื่อจุนไปแจมสักหน่อย น้อง น้องวงอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
น้องมือเบสวง South Paradise ป่ะเนี่ย
ใช่ครับพี่
อ๋อโอเคโอเคเอ้ยนี่คนนี้คนนี้แกนักนักหอที่นักหอ
เจอกันบนเครื่องนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่เวทีเห็ดนะครับพรุ่งนี้นะครับ
ไปไหม
สวัสดีครับพี่โอไปไหนครับวันนี้
วันนี้
พี่
ไป หาสาวขอนแก่นครับ
อ่า
ได้กล่าวว่าน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟน
บ้าเหียก บ้าเหียกออนทัวร์ใช่ไหมพี่
สาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนเลยต้องไปหาครับ
อ๋อโอเคครับเจอขอนแก่นครับ
ไอ้จู้กำลัง
ข้างล่างเลย
ว่าจริงจัด
อย่านั่งข้างปลาอย่างนี้นู้น
แต่ว่าปลาก็หนังหน้า
ขณะนี้นะครับก็ มาถึงสนามบิน ท่าอากาศยานขอนแก่นเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันครับ
นั่นแหละไอ้ที่ว่า
ที่ให้มาใช่ครับ
อ่าอ่าอย่าฝากขอบคุณมากเลย เดี๋ยวผมไปเซฟชื่อนะเดี๋ยวผมไปใต้นะ
พี่โอครับ
เฮ้ยโทนี่
เฮ้ย
ลูกเบียร์มาลูกเบียร์
ท่านลูกเบียร์ไหนวะ
มารับเรา
มามามา
กลับมารถตำรวจครับ
ปลอดภัยครับ
ผมรู้สึกว่า เราได้เสียภาษีทุกบาททุกสตางค์เราใช้กันคุ้มมากเลยครับ
คุ้มเลยครับ
ครับผมวันนี้ก็
วันนี้คือมิตรไมตรีอันดีงามระหว่างพี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวอีสานครับ
ครับผม เอ่อ ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับ
แล้วรู้สึกว่าแล้วรู้สึกว่าทุกครั้งเลย
เป็นไงครับผมบอกแล้วครับ
ไดโนเสาร์ตัวนี้ ไดโนเสาร์ย่าง
โอ้บักเสาบักเสา
อ๋อ
ผมมันตอนแรกกันไม่ได้โทรหาน้องตุ้มอยู่ล่ะถึงมาเมื่อกี้
เจอกัน
เลยลุกเห็นว่าอยู่
แน่นอน
อีสานเขียวครับผม
หนองคาย
แน่นอนครับ
ได้รถตู้ดีนะฮะ
ครับ มีเนื้อสุกบ้างไหมครับ เล็กเก้บนดอยเฝ้าคอยความรัก อ่ากับกันเลยกับ ไอ้นู่นเลยพี่หลวง อ่ากะเมื่อไหร่นี่ยังอ่ะผ้าดำมันนี่
อ๋อ
ไม่น่าปะเนี่ยกัน
เห็น
อืมที่ที่บ้านเราด้วยที่กองร้าน
เออใช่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 แต่ว่าผ้าดำมันได้กับภูเขาเว้ย
ถูก
ใช่ไหมป่า
ถูกปลาเต็มตี
ตัวต้มไปเช็คดิ
ห้าไม้
เหนียวนะ
ไม่เก็บปาบ ตัวจริงเสียงจริงมีมัน
ยกคาราวานไปทำ มันคนมาถ่ายรูปโปรไฟล์ของคนหลังสวนไม่มีแต่เรื่องของพวกเรา แต่ว่า แสนผมทำเกินไปหกหมื่น ให้เงินมาสามแสนติดต่อศิลปินที่เอาน้องหมาเยาวชนมาเล่นเอา
ขอบคุณหลายๆค่ะ
มาเล่นเอา
ไป ทุกคนช่วยกันร้องเพลงหน่อยครับตอนนี้เราอยู่ที่พัก กลางเขื่อนอุบลแล้วครับผมพี่แก้ว สบายลีโอมาลามาม่ากินหมดแล้ว
หยอกกินนะ
เต็มที่หอ
โย
กินเหล้าไม่ได้วันนี้
กินเหล้าไม่ตอนนี้น้องเวฟซื้อมาเนี่ยพี่โอ๊ค สบายครับตาบอล ตาบอลกับตาบอลมากันตาบอลน้อยตาบอลเด่นเด่น
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
ไร หัวใจของจาน One two three four
เธอ รักเพียงแต่เธอโอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหม คำออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ข้ามข้างหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
ไอ้เฟก
โอ้โห นี่
ตลอดไป Everything to you
เออฟิวไม่เหมือนหรอวะ
จะแสดงว่าเรา
อืมให้เก๋ได้คึกคัก
เจ๊ได้คืออันน่ะ
คุณรำคาญกับ
เรา เราเรียกเองว่าลุงครับลุงครับ
ลุงเหรอ
ล้วงเผืออีสานคนเก่นบ้าไม่ใช่หน้าวี่หรอ ลุงครับอ่าผม ลุงครับ แป๊บเดียวลุง นี่บ้านเลยเราเดี๋ยวต้องยืมเราเครื่องไปซื้อเหล้าโอนเหรอเนี่ย รั่วเราตู้ไป ไม่ได้เลยวะ
ลุงครับ ลุงครับ
มันเลยอะ
หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่หนึ่ง สองหกหนึ่งเจ็ดเฮ้ย เกาะไหมวะ ไม่เกาะมากเก้ามา เก้าเบอร์
อันนี้มันเบื่อบ้านมันเข้าใจว่า
อืม
บ้านเรามันทุ่นเจ็ดที่ไอ้มึง
อืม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 เป็นไปได้
ทีนี้มันทุ่น
เออเก้าตัว
เจ็ด
ไม่ใช่ ไม่ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ อ่าตัวมาดิอ่ะ ไม่ใช่เนี่ยนี่ต้องหายไปตัวหนึ่ง มันบอก ลุงครับ ลุงครับ รบกวนนิดนึง ครับ คือว่าจะขอยืมรถไป พอดีมาเมื่อกี้มาจด
เช่าเช่าเช่าละ
ครับ
โอ้ลุงครับขอบขอบขอบคุณมากครับ
เออขอบคุณมาก อ๋อเดี๋ยวก็ใส่ให้ครับเดี๋ยว
มาเดี๋ยวผมไปเติมไปเติมข้างข้างข้างหน้าได้ไหม
มันมีปั๊มก็ใส่เลย
น้ำมันขวดมีไหมน้ำมันขวด
เปิดเลขก่อนไหมไม่มีมันเปิดดูขอเปิดดูก่อนนะครับ ดีกว่าดีกว่า
มาย่างแต่เดียว นี่เปิดสักนิดอ่ะ
เออ ไปร้านค้าครับ
ไปร้านค้าตรงนี้ใกล้ๆนี่ลุง อ่าย่างอยู่
นี่ครับไม่ไม่แลบเลยไม่แลบเลย
เดี๋ยวผมจัดการ
ไปกลับมากับกิ๊บเลย
ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเติมไม้ลุง
ไม่ไม่อยู่
เดี๋ยวผมตั้งตังค์ไว้ลุงรักร้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไปใจ คือเรากำลังจะช่วยนะนักเรียนนะ
มาคือเราช่วยถึงปันปืนนี่
เออกำลังจะช่วยนี่แบบนี้อะไรอะไรมันเม็ด
มันเม็ดเด็ดเด็ดนี่ ถึงว่าบอกเด็กนู้นนี่บอกอย่างนี้เลยแหละพี่น้องไอ้ย่า
อ้ยา
คือคือเลิก
ตอนนี้ผมไม่อยู่บ้านผมนะครับตรงนี้
อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนบอก
ตอนผมอยู่คืออุบลรัฐนะแต่ไม่รู้
เหลือไม่เปิดโบที่อะโยม
ไม่รู้ยอดเบี้ยก่อน เบี้ยก็ไม่เอาละนี่ อย่ามัวเราเลย
ไม่นี่แต่เดี๋ยวมัวรถยิงนะแต่เดี๋ยว อ่า เจ๋งเลยเด็กนี่ ตัวนี้กับมันเม็ดตีช่วยแต่ว่าตัวตีกับบอกปั๊ม
คือว่า นกยิงเนาะอย่า
มันโกงเม็ดโยมมาคุณพี่ใช่ไหม
อืมยิงแล้ว
ใจฉันคงยังอยู่อย่างนี้